ไหนลองแนะนำตัวให้ฟังหน่อยค่ะว่าเรานี่เป็นใครชื่ออะไรมาจากไหนอะค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อส้มค่ะ อายุ 20 ปี เรียนปวช ปี 2ค่ะ
อ้าวเหรอเมื่อกี้เหมือนพี่เห็นเพื่อนน้องมาเรียกน้องว่าอะไรนะเชอรี่
ค่ะเชอรี่ เชอรี่เป็นชื่อที่ใช้ในที่ทำงานนะคะ
อ๋อเห็นน้องบอกว่าน้องกำลังเรียนอยู่ด้วยเอาอย่างนี้น้องก็ทำงานไปด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยค่ะ คือเรียนภาคเช้าอะค่ะ หลังจากเที่ยงแล้วเนี่ยเราก็ว่าง
อืม
ก็เลยไปทำงานค่ะ
อืมแล้วเรียกว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่อะคะเป็นอาชีพอะไร
ทำงานเป็นสาวเชียร์เบียร์ค่ะ
สาวเชียร์เบียร์ ที่บ้านรู้ไหมคะว่าเรากำลังทำงานแบบนี้อยู่
ไม่เคยบอกแม่กับยายเรื่องนี้อะค่ะ คือก็กลัวว่าเขาจะเป็นห่วง บอกแค่ว่าทำงานพาร์ทไทม์เล็กๆน้อยๆอะค่ะ
อืม
จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้อยากจะทำอะค่ะแต่ ข้าวเราก็ต้องกินค่าเทอมเราก็ต้องจ่าย คือเราคิดว่าถ้าเราจะตั้งใจทำอะไรเนี่ยเราก็ ไม่ให้มันกระทบผลการเรียนนะคะ
ให้กระทบผลการเรียนน้อยที่สุด
ใช่ค่ะ
แล้วความฝันตอนนี้คืออะไรอะคะหลังจากที่แบบ กำลังทำงานตอนนี้อยู่
ก็อยากเรียนจบเร็วๆอะค่ะจะได้กลับไปทำงานใกล้ๆบ้านใกล้ๆแม่กับยายจะได้ อยู่ดูแลแม่กับยายมากกว่านี้ค่ะ
อืม เห็นบอกว่าทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยเนี่ยแล้วเรื่องความรักเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
เราก็ วัยรุ่นคนหนึ่งอะเนาะเรื่องความรักก็มีเข้ามาบ้างอะค่ะ
อืม
แต่ตอนนี้พอแค่นี้ก่อนดีกว่า เอาเวลาหลังจากที่ไม่ได้ทำงานเนี่ยไปตามงานไปอ่านหนังสือให้ทันเพื่อนดีกว่าค่ะ
อ๋อเอาแล้วแฟนเรารู้ไหมคะว่าเราทำงานแบบนี้ด้วย
อ๋อเขาก็เป็นแขกในร้านนะคะ
เป็นแขกในร้านเหรอคะ
ค่ะ
ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าเราแบบเจอกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเขาเป็นฝรั่งอะค่ะ
เป็นฝรั่ง
คือ ตอนที่มากินที่ร้านนี่เขาก็ดีนะคะ คือเรียกเราไปนั่งคุยด้วย ไม่ลวนลามไม่พูดจาแทะโลม
เหมือนลูกค้าคนอื่นๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไม่เหมือนคนอื่นลูกค้าคนอื่นๆจะแบบลวนลามพูดจาไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เราก็เลยก่อนกลับเนี่ยเราก็เลยแลก Skype กัน หลังจากที่เขากลับไปประเทศเขาแล้วเนี่ยนั่นก็เป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายอะค่ะที่เราได้คุยกัน
อ้าวทำไมถึงเป็นครั้งสุดท้ายล่ะคะ
ก็ คือเราตัดสินใจเร็วเกินไปอะค่ะเราคิดว่าเขาดีทั้งๆที่ เราเองก็ยังไม่ได้รู้จักอะไรเขามากอะค่ะคือมีครั้งหนึ่งเนี่ยที่คุย Skype กันเขาพูดมาคำหนึ่งมันทำให้เราแบบตกใจแล้วก็เสียใจ
เขาพูดว่าอะไรคะ
เขาบอกว่า เขาอยากมีอะไรกับเรา
ขอมีอะไรด้วย
ใช่ค่ะแล้วเขาก็อยากเห็นเรือนร่างแล้วเขาก็พูดตื้อ อยู่นั่นแหละจนแบบ
อืม
เขาบอกว่าเออขอแค่ท่อนบนก็ยังดีคือเขาอ้อนเรามากอะค่ะแล้วเขาก็บอกกลับมาคำหนึ่งซึ่งเราแบบ ช็อกเลยอะเราไม่โอเค
เขาพูดว่าอะไรคะ
เขาบอกว่า ผู้หญิงไทยก็ทำแบบนี้กันเยอะแยะอะ ตอนนั้นมันแบบหน้าชาเลยอะค่ะ
อืม
คืออยากจะตอกกลับแต่แบบ เราก็ทำอะไรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
พอได้ยินอย่างนั้นเราก็รู้สึกว่าตกใจใช่ไหมคะแล้วเรา
ใช่ มัน
จบเรื่องนี้ยังไงคะสำหรับวันนั้น
คือถ้ายังตื้อไม่เลิกอย่างเงี้ยเราก็เลย โอเคงั้นฉันมีอะไรที่เด็ดกว่านี้มาให้ดู
เด็ดกว่า
เด็ดกว่าท่อนบนให้ดูแน่นอน
ตายแล้ว
ใช่แล้วเราก็เลยบอกว่างั้นรอแป๊บหนึ่งนะ ก็เลยแบบเอ็นสกายไปก็แบบมานั่งแบบเสียใจว่าแบบทำไมเขาพูดดูถูกเราแบบนี้เออ
ทำไมเขาทำกับเราแบบนี้ ไทยมาทำอะไรคะ
โผล่มาในชุดไทยเขาก็ตกใจแล้วเขาก็แบบเราก็เลยรำให้ดูรำให้ดูเลย
อืมเป็นการแก้แค้นกลับใช่ไหมคะ
เออ ใช่แล้วแบบก่อนที่จะปิดแชทไปเนี่ยเราก็บอกเขาว่า Don't judge people by their look นะคือแบบอย่าตัดสินใจ คนไทยแบบนั้นเลยค่ะ
อย่ามองหญิงไทยแบบนั้นด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อหลังจากนั้นก็ปิดแชทไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อแล้วหลังจบตอนสัมภาษณ์กับพี่แล้วน้องจะไปทำอะไรต่อคะเนี่ย
อ๋อจบนี่ก็คงกลับบ้านไปนอนนะคะพรุ่งนี้ต้องไปเรียน
เออใช่พรุ่งนี้วันจันทร์น้องต้องไปเรียนใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
งั้นก็ต้องขอขอบคุณน้องมากๆเลยนะคะที่มาเป็นกรณีศึกษาให้เราค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ